ครับก็บริษัท อาร์ ที เจ ของเราก็ก่อตั้งมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลานะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาถึงปัจจุบันก็ประมาณ ยี่สิบสาม ปีนะครับ ก็ได้ดำเนินการ จัดทำป้ายแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยนะครับ จนเป็นองค์กรที่ ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้านะครับ ลูกค้าหลักของเราก็จะเป็น Home Pro ดี แท็ก แอล เอช Bank ปัจจุบันก็ทำให้กับทางเครือเซ็นทรัลรีเทลนะครับทำท็อปเดลี่ทำท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ รับผลิตติดตั้งทั่วประเทศนะครับ มีโฟร์แมนควบคุมงานนะครับ บริการของเรา ดูแลลูกค้า ไม่เคยทิ้งงานนะครับ ดูแลลูกค้าเกินเกิน scope งานนะครับ เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าเกิดปัญหาอะไรทางเราแก้ไขปัญหาให้ทุกอย่างนะครับ มีรับประกันงานไม่เคยทิ้งงานนะครับ ประวัติของ อาร์ ที เจ ไม่เคยทิ้งงานนะครับ ทางเราสามารถรับงานได้สูงสุดวงเงินถึงประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ ล่าสุดที่เพิ่งทำเสร็จไปก็จะเป็นโปรเจกต์ของ Market Village คลองสี่นะครับ ทั้งภายนอกภายใน ถ้า ลูกค้าใช้บริการทางเรานะครับ ไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพงานนะครับ ทางเรามี warranty ให้นะครับ มี warranty ให้แล้วก็ ที่นี่ไม่เคยลักสเปค ลูกค้านะครับ มีแต่ทำงานเกินสเปคนะครับ เราทำงานกับโฮมโปรมา ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับ ก็เป็น เครื่องพิสูจน์ เป็นสิ่งพิสูจน์ได้ว่า คุณภาพงานของเรานะครับโฮมโปรเป็นบริษัทมหาชน คุณภาพงานของเราตอบโจทย์ลูกค้านะครับ แก้ไขได้ทุกอย่าง แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้ทุกอย่างนะครับ บริษัทของเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ครบ ที่จะสามารถผลิตงานให้ท่านได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่างานจะเร่งนะครับ งานเร่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง สามารถผลิตให้ได้ทันนะครับ มีโรงงาน มีโรงงานขนาดใหญ่ มีพื้นที่ในการประกอบงาน สามารถ รับงานได้พร้อมกัน สี่ถึงห้า โปรเจกต์นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือครบทุกอย่างนะครับ ก็หวังว่าจะได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็ขอขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ